สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็พบกันนะครับสำหรับรายการตรงประเด็นทางช่องตรงไปตรงมาทีวีอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตก่อนอ่ะคุยกันไปคุยกันมานะก็เลยลืมเสียบไมค์ <laughs> แม่นะครับเวลาจะพูดถึงรัฐประหารที่ลืมทุกทีนะครับก็ขออนุญาตสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับวันพุธที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นวันที่ คนไทยที่รักประชาธิปไตยนั้นจดจำ ไม่เคยลืมนะครับ เจ็ดปีถ้าจะว่าเร็วก็เร็ว ถ้าจะว่าช้าก็ช้า ถ้าจะว่า เร็วก็เร็วเนี่ยนะครับดูเหมือนแวบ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 แต่ว่า ความทุกข์ของคนไทยที่เกิดขึ้นมาโดยตลอดหลัง การรัฐประหาร ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะฮะ มันเหตุการณ์ที่เกิดเร็วแล้วหลังจากนั้น คนไทยก็ได้รับความทุกข์เร็วมาตลอด แต่ช้านักเหลือเกินครับสำหรับ การที่จะประคับประคอง การที่ เผด็จการที่บอกว่าการยึดอำนาจในครั้งนั้นนะฮะ เพื่อหวังที่จะปฏิรูปประเทศ เพื่อหวังที่จะปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชัน มันช้าเหลือเกินสำหรับคนไทยฮะ เพื่อหวังที่จะบอกว่าให้คนไทยนั้นอยู่ดีกินดี อันนี้คือคำพูดของคนที่ทำหน้าที่ในการเผด็จการรัฐประหารคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ช้าเหลือเกินครับ สำหรับการรอความหวังและรอคอยสิ่งเหล่านี้สำหรับคนไทย ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ครับที่พูดคือมันช้าคือมันเป็นไปไม่ได้ เป็นคำโกหกหลอกลวงพี่น้องประชาชน ของคำกล่าวอ้างของพวกปฏิวัติรัฐประหารครับ มันจึงช้าเหลือเกิน วันนี้เจ็ดปีครบรอบพอดีครับยี่สิบสองพฤษภาคมแห่งวันหายนะของประเทศไทยอีกครั้งหนึ่ง คือการยึดอำนาจครั้งสุดท้าย ยึดโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และวันนี้ก็มาเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยครับคนไทยไม่ลืมครับ สิ่งที่เป็นวาทะ ของการยึดอำนาจณเวลานั้นวันนี้ เรายังไม่เห็นการแก้ไขว่าอะไรที่สามารถที่จะแก้ไขได้เลยแม้แต่เรื่องเดียวนะครับ หลังการยึดอำนาจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาบอกว่าสาเหตุที่ยึดอำนาจนั้นเพื่อคืนความสุขให้กับพี่น้องประชาชนขอเวลาอีกไม่นาน นี่คือวาทกรรมแล้วก็เขียนเพลง ผมถามว่าวันนี้เจ็ดปีผ่านไปได้คืนความสุขอะไรให้กับประชาชนบ้างครับคนไทยไม่ลืมนะครับ ขอเวลาไม่นานยึดอำนาจมาเจ็ดปีกว่าจะมีการเลือกตั้งนะครับ และนี่ก็เลือกตั้งมาอีกสองปี คือขอเวลาอีกไม่นาน เราต้องย้อนท่านผู้ชมครับ การยึดอำนาจการรัฐประหารคือการทำลายประเทศทำลายประชาธิปไตยครับ คุณจะอ้างด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ แต่ประเทศใดๆในโลกนี้ เขาจะเดินไปข้างหน้า เขาจะพัฒนาประเทศ เขาจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับสังคมไทยและสังคมใดในโลกนั้นเนี่ยนะครับ คือการปกครองที่เป็นระบอบประชาธิปไตยครับ ถ้าท่านไปเชื่อมั่นในระบอบการปกครองอื่นที่ไม่ใช่เป็นประชาธิปไตย บ้านเมืองไม่มีโอกาสที่จะเดินไปข้างหน้าได้ครับ สุดท้ายก็ต้องกลับมาที่ประชาธิปไตยแต่ปัญหาประเทศไทยวันนี้คือมันไม่เป็นประชาธิปไตยแต่มันเป็นการสืบทอดอำนาจของคนที่มาจากการปฏิวัติรัฐประหาร ทิ้งมรดกหลายๆเรื่องนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาทิ้งมรดกจากการปฏิวัติรัฐประหารวันนี้มาเป็นนายกรัฐมนตรีขออนุญาตพูดตรงๆนะครับไม่ต้องอ้อมค้อมฮะ เพราะมันครบรอบเจ็ดปีเราต้องมาทบทวนกัน ว่าเจ็ดปีที่ยึดอำนาจประกาศว่าจะคืนความสุขให้กับประชาชนนั้นวันนี้ประชาชนได้อะไร ได้เศรษฐกิจที่พังยับเยินมาหลังการยึดอำนาจอย่างนั้นใช่ไหมครับ หลังยึดอำนาจนะครับ ประชาชนตอนนั้นก็ดูจริงๆเอาพูดกันตรงไปตรงมาเนี่ยก็ยังมีความหวังนิดๆอยู่นะครับเศรษฐกิจขยับมาน้อยหนึ่งหลังจากนั้นตกวูบมาจนถึงปัจจุบันนี้ วันนี้มาเจอโควิดภาวะโควิดเข้าไปอีก ซ้ำเติมเศรษฐกิจหลังการยึดอำนาจ ยับขับย่อยยับสำหรับประเทศไทย การที่จะฟื้นจะคืนขึ้นมาได้ใช้เวลา นานครับและไม่รู้จะฟื้นได้หรือไม่ด้วย ทำไมผมบอกว่ามันฟื้นยากและฟื้นได้หรือไม่เพราะอะไรรู้ไหมครับ หลังการยึดอำนาจ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ของขวัญสำหรับเผด็จการรัฐประหาร คือรัฐธรรมนูญปี หกสิบ ครับ ของขวัญสำหรับพวก เผด็จการรัฐประหารนะครับไม่ใช่ของประชาชนนะครับคือรัฐธรรมนูญปี หกสิบ ครับ ถามว่ารัฐธรรมนูญปี หกสิบ สามารถแก้ไขอะไรได้หรือไม่ไม่ได้เลยครับ นายมีชัยฤชุพันธ์ร่างรัฐธรรมนูญปี หกสิบ มา สร้างมรดกบาปให้กับคนไทยคือมีสวสองร้อยห้าสิบคนมาเลือกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับอันนี้เป็นมรดกบาปครับ รัฐธรรมนูญ หกสิบ ได้สร้างความสุขให้กับพี่น้องประชาชนหรือไม่ผมถามว่ามีเรื่องอะไรที่สร้างความสุขให้กับพี่น้องประชาชนได้ปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันได้ไหมเปล่า ในทางตรงกันข้ามครับ รัฐธรรมนูญ หกสิบ นั้นได้สร้าง ให้ทุกอย่างอ่อนแอลงทั้งหมด เป็นรัฐธรรมนูญฉบับปราบโกง แต่ว่าหลังการยึดอำนาจรัฐประหารมีการโกงมากครับ มีการโกงมากที่สุดนะ ไม่ใช่เราพูดอย่างเดียว ข้อมูลหลายๆภาคส่วนเขาก็แสดงมาให้เห็นครับประเทศไทยตกอยู่ในอันดับการทุจริตคอร์รัปชันที่อันดับ แย่ลงคำว่าแย่ลงคือทุจริตมากนะครับ คืออันดับขยับขึ้นแต่ความจริงคือแย่ลง อันนี้คือทุจริตหลังการยึดอำนาจ ผมต้องบอกว่าวันนี้เราลืมไม่ได้หรอกครับเจ็ดปีและมันไม่ใช่ผ่านไปนะครับ วันนี้การสืบทอดอำนาจยังอยู่ก็ไม่ได้ต่างอะไรกับการยึดอำนาจนะครับ เมื่อวาน ก็มีการต่อพรกฉุกเฉินอีก สองเดือน พรกฉุกเฉินโควิดประกาศมาตั้งแต่มีนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้ยังใช้พรกฉุกเฉินอยู่ ผมว่าต่างอะไรกับการยึดอำนาจเลยครับ เศรษฐกิจพังยับ การเมืองล้มเหลว ประชาธิปไตยหายากสำหรับประเทศไทยนี่คือ มรดกบาปจากการยึดอำนาจปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ พูดกันแบบตรงไปตรงมาครับไม่ต้องอ้อมค้อมฮะ รับได้ก็รับรับไม่ได้ไม่ต้องรับแต่เรากล้าที่จะพูดความจริง ข้อมูลหลังการยึดอำนาจปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กลุ่มยึดอำนาจใช้เงินงบประมาณแผ่นดินนะครับไปเท่าไหร่ฮะถ้าจำข้อมูลไม่ผิดนะครับกว่า ยี่สิบ ล้านล้านนะครับ กว่า ยี่สิบ ล้านล้านนะครับสำหรับการใช้งบประมาณ ยี่สิบ กว่าล้านล้านเนี่ยนะครับ วันนี้ประเทศไทยขยับไปถึงไหนครับมีแต่แย่ลง เมื่อกี้ผมพูดถึงเศรษฐกิจไม่ต้องพูดถึงครับพังมาตั้งหลังการยึดอำนาจฮะ คุณพิชัย นริพันธ์นะบอก จี ดี พี ประเทศไทยนะครับไม่เคยเกินเสริมไม่ไม่เคยแล้วเกินสาม มีแต่ลดลดลบทุกวันนี้มาก็คือติดลบ ไม่ดีครับวันนี้ยิ่งหนักปีนี้ติดลบ เงินกู้นะครับหลังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเข้ามายึดอำนาจแล้วมีการกู้เงินหลายรอบนะครับ ถ้าจำข้อมูลไม่ผิดนะครับกว่าสี่ล้านล้านนะครับคราวที่แล้วก็ หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านก็ตีซะสองล้านล้าน อันนี้คือ หลังการยึดอำนาจและ จากนี้ไปจะกู้อีก เจ็ดแสน ล้าน ที่เป็นข่าวเป็นคราวว่าแอบซุบซิบใช้กระดาษสี่แผ่นแล้วผ่านงบประมาณ นะครับจะให้ผ่านงบประมาณ เจ็ดแสน ล้านนี่แหละครับที่ฝ่ายค้านเขาเอามาเสนอ ทิ้งมรดกเรื่องการเมือง การเมืองวันนี้ไม่สามารถพัฒนาไปข้างหน้าได้เลยนะครับเพราะอะไรนะไปเขียนรัฐธรรมนูญย่อยยับ ให้มีพลัมเอ่อ primary vote สสเขต สมาชิก ตัวแทนเขตตัวแทนประจำจังหวัดวุ่นวายไปหมด บัตรใบเดียว เพื่ออะไรฮะเพื่อให้ ตัวเองได้ประโยชน์ จากรัฐธรรมนูญปีหกสิบที่บอกว่ารัฐธรรมนูญนี้ร่างไว้เพื่อเรา สุดท้ายก็ได้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามาจนถึงทุกวันนี้นะครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาฝ่าอะไรมาบ้างครับ ฝ่าประการแรกและก็รอดก็คือ ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเรื่องเจ้าหน้าที่รัฐ จำได้ไหมครับรอดนะยังไงก็รอดเพราะอะไร ก็เพราะ รัฐธรรมนูญปีหกสิบนี่แหละครับ เพราะการยึดอำนาจหลังปีห้าเจ็ดนี่แหละครับ ไปอีกอย่างเจ้าหน้าที่รัฐแปลไปอีกอย่างไปอีกอย่างเจ้าหน้าที่รัฐก็แปลไปอีกอย่างนึงขึ้นอยู่กับว่าจะแปลแบบไหนครับ ได้ของขวัญนาฬิกาบิ๊กป้อมมา มาฝากสำหรับคนไทยหรือเปล่าไม่ทราบ วินิจฉัยนาฬิกา เพื่อนแหวนยืมแม่ หลังจากการเลือกตั้ง ก็มีคดีเรื่องของ ถวายสัตย์ปฏิญาณไม่ครบ รอด อันนี้คือบรรทัดฐานและมรดกที่ทิ้งไว้กับคนไทยครับ ล่าสุดศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยคดีคนค้าเฮโรอีน ก็สามารถเป็นรัฐมนตรีเป็นสสได้ครับศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยคุณสมบัติรัฐมนตรี ขอเพียงว่า อย่าติดคุกในประเทศไทยก็แล้วกัน อันนี้คือบรรทัดฐานที่ได้มาจากการยึดอำนาจ มรดกบาป ที่มอบไว้ให้กับคนไทยและ ไม่แน่ใจว่าจะเดินหน้าต่อไปได้อีกขนาดไหนเพราะอะไรไหม เพราะรัฐธรรมนูญปีหกสิบ แก้ไม่ได้ครับ ผมเคยพูดว่าเหมือนเอาช้างเข้ารูเข็ม ยากครับมันเป็นไปไม่ได้ ทำไมถึงเป็นไปไม่ได้ก็สวสองร้อยห้าสิบคนเนี่ยนะครับประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นคนจิ้มมา จิ้มมาเพื่ออะไรก็มาเพื่อเลือกตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรีอ่ะสว หนึ่งในสามถ้าไม่เห็นชอบกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญแก้ไม่ได้เลยนะครับทั้งวาระที่หนึ่งและวาระที่สาม ที่ผ่านมาจึงล้มการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพราะรัฐธรรมนูญปีหกสิบพวกนี้ได้ประโยชน์ทั้งหมดครับวันนี้สวทำมาหากินอะไรครับ เป็นปากเป็นเสียงกับพี่น้องประชาชนตรงไหนล่ะครับ ทำคุณประโยชน์กับประเทศชาติกับประชาชนอยู่ตรงไหนบ้างครับลองบอกมาหน่อยสิครับสวสองร้อยห้าสิบคน กินเงินเดือนภาษีอากรของพี่น้องประชาชนบางคนเรียกว่าแดกเลยนะครับขออภัยนะครับบางคนพูดนะไม่ใช่ผม เขาบอกว่าแดก อันนี้คือผลพวงของการปฏิวัติรัฐประหาร โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ วันนี้ไม่เอายาวฮะเอาสั้นๆน้อมรำลึกไว้อย่าน้อมลึกดิรำลึก ในเชิงร้ายนะครับ ครบเจ็ดปีวันทำลายประชาธิปไตย วันนี้แม้จะมีการเลือกตั้งผมยังมองว่าคือการทำลายประชาธิปไตยอยู่ครับ ประชาธิปไตยอะไรครับเอาสวมาเลือกตัวเอง ประชาธิปไตยอะไรครับเขียนรัฐธรรมนูญที่มีปัญหามากที่สุด ประชาธิปไตยอะไรครับที่สร้างการโกงในประเทศจนประยุทธ์ประกาศไปสองรอบนะครับ เอาการโกงมาเป็นวาระแห่งชาติผมจำได้เมื่อต้นปีหกสามพูดมาครั้งหนึ่ง วันนี้ถึงทางตันไปไหนไม่รอดประกาศวาระแห่งชาติอีกครั้งหนึ่งคือการปราบโกงคุณจะปราบไปถึงไหนล่ะครับ ไม่ต้องไปปราบคนอื่นครับหันไปมองรอบๆข้างดูมันมีอยู่ไหม นี่คือปัญหาของประเทศไทยครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่พูดเรื่องอื่นท่านผู้ชมครับ ยี่สิบสองปีเอ้ยขออภัยครับเจ็ดปีครบการยึดอำนาจครบการรัฐประหารของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา สร้าง และ กำหนดบรรทัดฐานประเทศไทยมาเป็นทุกวันนี้แหละครับ ส่วนจะสร้างสุขหรือสร้างทุกข์ให้กับประชาชนพี่น้องคิดเอาเองครับว่าหลังการรัฐประหารมาถึงทุกวันนี้ประชาชนมีความสุขขึ้นจริงหรือไม่ คืนความสุขให้ประชาชนอยู่ตรงไหน อย่าไปโทษโควิดครับ ถ้าโควิดมาในยุคนี้แล้วรัฐบาลที่เป็นประชาธิปไตย ไม่มีการยึดอำนาจตั้งแต่ปีห้าเจ็ดนะครับเป็นบ่อเกิดแห่งการ จะเรียกว่าเศรษฐกิจทรุดเศรษฐกิจล่มก็ว่าได้นะครับเพราะเขาไม่เชื่อมั่นในประเทศไทย ถ้าเป็นระบอบการปกครองที่เป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริงไม่มีการยึดอำนาจต่อให้มีโควิดมากระทบขนาดนี้ประเทศไทยก็ไม่เลวร้ายถึงขนาดนี้ครับ แถมยังไม่พอฮะ การขาดวิสัยทัศน์ขาดวิชั่นของผู้นำประเทศทำให้การแก้ปัญหาของโควิดนั้นล้มเหลว อนาคตพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเขาบอกว่า อยู่ที่การแก้โควิดรอบสามเนี่ย นะฮะแต่ความจริงผมนี่แทบไม่ให้โอกาสครับเพราะถือว่ารอบแรกล้มก็คือล้ม สองสามนี่ครับปัญหาว่ารอบสามถ้าแก้ไม่ได้ยังจะอยู่อีกไหมอันนี้คือการสืบทอดอำนาจ รอบสามนี่ถ้าล้มเหลวอีกครั้งหนึ่งนะครับณเวลานี้เนี่ยครับ เรื่องฉีดวัคซีนเรื่องเอาวัคซีนเนี่ยเขาก็ยังตั้งคำถามนะครับ ไอ้วัคซีนสองยี่ห้อของประเทศไทยเนี่ยนะครับ แอสตราเซเนกา ชิโนแวค ใช่ไหมฮะราคาแพงกว่าไฟเซอร์ไฟเซอร์ แต่ไฟเซอร์เขาเป็น วัคซีนเบอร์หนึ่ง ดีที่สุด คนไทยกลับเลือกเบอร์สองเป็นต้นไปนะแต่ราคาแพงกว่าก็ยังเป็นคำถามที่ สังคมไทยถามผู้นำประเทศถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขอยู่เลยนะครับ เขาไม่เลยลืมนะครับ นี่คือการแก้ปัญหาโควิดในปัจจุบัน ที่มันล้มเหลวเพราะอะไรครับเพราะผู้นำที่ไม่ได้เกิดขึ้นแต่เริ่มแรกโดยประชาธิปไตยคือการยึดอำนาจมาหลังการเลือกตั้งใช้กฎหมายสืบทอดอำนาจครับ นายวิชัยนายมีชัยวิชวันตอนนี้ไปหลบหน้าที่ไหนแล้วครับ บางคนถามเฮ้ยเอาหัวไปมุดที่ไหนขออภัยนะครับขอภาษาอย่างนี้จริงๆเพราะวันนี้เป็นวันย้อน นึกถึงครบรอบเจ็ดปีรัฐประหารครับที่สร้างหายนะให้กับประเทศไทยจนถึงทุกวันนี้ผมก็ใช้คำนี้จริงๆนะครับ ใครจะว่าไงก็ช่างเป็นความรู้สึกของผมเอง และก็นักวิชาการหลายท่านนะครับ พูดไม่ได้ต่างกันนะครับ ในเรื่องของความล้มเหลว ของประเทศไทยหลังการรัฐประหารปีห้าเจ็ด ซึ่งใช้เวลานานมาก ขอเวลาอีกไม่นานซัดไปห้าปี สืบทอดอำนาจมานี่อีกสองปีเป็นเจ็ดปีและมีแววว่าจะอยู่อีกนะก็ สามถึงสี่ ปีและยังมีแววว่าจะอยู่อีกสี่ปี หลังการเลือกตั้งนี้ เพราะสวอยู่ครบรอบห้าปีเขียนรัฐธรรมนูญให้สวเลือกนายกเลือกตัวเอง อยู่ห้าปีครับ เพราะฉะนั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นหน้าที่ของคนไทยครับที่จะต้องมาพิจารณาดูว่าการที่เกิดการปฏิวัติรัฐประหารสร้างกระบวนการสร้างบรรทัดฐานสร้างรัฐธรรมนูญที่ห่วยแตกอย่างทุกวันนี้นะครับ เราจะขับเคลื่อนกันยังไงประเทศนี้ นะครับก็เป็นวันนึกถึงครับอย่าลืมครับ วันนั้นถ้าไม่มีการยึดอำนาจทำการรัฐประหารประเทศไทยวันนี้ไม่เป็นอย่างนี้ผมเชื่อมั่นครับไม่เป็นอย่างนี้ครับผมเชื่อมั่นในระบบการปกครองที่เป็นประชาธิปไตยครับ อะไรที่ไม่เป็นประชาธิปไตยผมไม่เชื่อครับ เพราะประชาธิปไตยนั้นหัวใจคืออะไรไหมการถ่วงดุลการตรวจสอบ การยึดอำนาจการถ่วงดุลการตรวจสอบล้มเหลวครับองค์กรอิสระจะล้มเหลวในยุคของการยึดอำนาจผมจะบอกให้ครับ องค์การองค์กรการตรวจสอบล้มเหลวในยุค ยึดอำนาจครับเพราะอำนาจใหญ่อยู่ที่คนคนเดียว อยู่ที่กลุ่มคนกลุ่มหนึ่งเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นองค์กรอิสระองค์กรการตรวจสอบทุกชนิดล้มเหลวทั้งหมดละครับถ้ามีการยึดอำนาจ ผมจึงเชื่อมั่นในการปกครองที่เป็นประชาธิปไตยเท่านั้นนะครับที่มันจะสร้างองค์กร หรือกระบวนการการตรวจสอบนั้นได้ครบถ้วน นะครับก็ คงจะฝากไว้แค่นี้ครับวันนี้ออกมาพูดกันแบบง่ายๆสั้นๆนะครับอย่าลืมครับ อย่าลืมครับ ความเสียหายของประเทศชาติความเสียหายของประชาชนความยากจนของประชาชนวันนี้ไม่มีจะกิน เจอภาวะภัยธรรมชาติโควิดเข้ามาอีกวันนี้แทบจะไม่มีอะไรเหลือนะครับ รัฐบาลยังมองไม่เห็นเลยครับมาตรการในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจคืออะไร วันนี้หมกมุ่นอยู่กับโควิดแล้วไม่รู้จะแก้ได้ขนาดไหนนะครับ เศรษฐกิจนึกไม่ออกครับ วันนี้จะกินอะไรพรุ่งนี้จะกินอะไรจะมีอนาคตหรือไม่เมื่อใดเศรษฐกิจจะฟื้น ตอบไม่ได้ครับเมื่อวานมีคนมาผมบอกอาจารย์ การเมืองมันจะเป็นยังไงผมว่าการเมืองมันล้มเหลวอยู่แล้ว แล้วก็ถามว่าเศรษฐกิจประเทศไทยจะอยู่อีกนานไหมผมก็ตอบไม่ได้หรอกครับ ไม่น้อยกว่าสามปีครับหลักนี้ไป แล้วถ้าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายังอยู่อีกก็ไม่ต่ำกว่าห้าปีแล้วครับ ผมก็พูดตรงๆนี่แหละฮะตามความคิดของผมนะครับ นะตามความคิดของผมจากที่ประเมินสถานการณ์ ในฐานะตัวเองเป็นนักกฎหมายเป็นคนติดตามข่าวสารบ้านเมืองและติดตามเรื่องราวต่างๆไม่ตลอดและเป็นคนนำธุรกิจ นะครับ ไม่ได้สิ้นไร้ไม้ตอก ก็ทำธุรกิจมาโดยตลอดเช่นเดียวกัน ก็ประเมินสถานการณ์ได้ขนาดนี้ครับ ครับขอบคุณทุกท่านนะครับ ไว้อะไร นะครับ สาปแช่งการรัฐประหารครับ เมื่อครบรอบสาปแช่งมันทุกครั้งครับใครก็แล้วแต่ ที่ทำการปฏิวัติรัฐประหารในประเทศไทยนี้ สาปแช่งอย่ายกย่องมันครับ <laughs> ขอพูดแค่นี้ครับ ขออนุญาตใช้เวลาเพียงแค่นี้เนาะครับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ